สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอุ่นเครื่อง Honda Civic โฉมใหม่กันนะครับงวดนี้เป็นคลิปแรกที่เราทำคลิปของ Honda กันเสียที หลังจากที่เล่น Toyota มาตั้งหลายคลิปแล้ว แต่วันนี้จะมาดูกันว่า Honda Civic ทั้งซีดานและ Hatchback ที่เปิดตัวที่ผ่านมานั้น รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาฟังกันครับ หลังจากที่เดือนเมษายน Honda ได้เปิดตัว Civic Sedan และเดือนมิถุนายนสำหรับ Civic Hatchback เสียงตอบรับหลายๆคนก็เป็นในทางเดียวกันว่าทำไมมันดูเรียบง่ายกว่ารุ่นที่ผ่านมานัก อันนี้ก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่านิสัยของ Honda ก็คือ จะทำรุ่นหนึ่งสวยสุดๆ แต่เจเนอเรชันต่อมาจะทำแบบเรียบง่าย แต่มันจะขับดีขึ้นกันทุกเจนอยู่ดี เอาละหลายๆช่องก็ทำรายละเอียดของ Honda Civic ในรูปแบบข่าวไปเยอะแล้ว ทีนี้เราจะมาเล่าตัวรถของ Honda Civic กันเทียส่วนเทียส่วนเทียส่วนว่ามันเป็นอย่างไร มาดูหน้าตาภายนอกของ Honda Civic กันดีกว่า ด้านหน้านั้นมันก็จะมาในรูปแบบเรียบง่ายมากเลยเริ่มจากไฟหน้า เชื่อไหมว่าตอนนี้เป็นแบบ แอล อี ดี ทุกรุ่น แต่โคมไฟหน้านั้นมันจะต่างจาก แอล อี ดี ที่ผ่านมา ซึ่งลายเกล็ดปลานั้นจะต่างกับชาวบ้าน ตรงที่ว่าชาวบ้านนั้นก็จะได้แบบช่องถี่ๆมาเลย ไม่รู้ว่าไหนไฟต่ำไฟสูง แต่งวดนี้มันจะแบ่งช่องอย่างชัดเจนเลย อันนี้ได้มาจาก Honda เอช อาร์ วี หรือ Vezel โฉมปัจจุบันนั่นเอง กระจังหน้าสังเกตดีๆว่ามันจะมีความต่างกับรุ่น Hatchback อยู่ที่ รุ่นซีดานมันจะเป็นแบบเส้นแนวนอนคู่ และช่องดักลมจะเป็นเส้นแนวนอนด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันรุ่น Hatchback มันจะเป็นลายตาข่าย ถึงกระนั้นสิ่งที่อยากให้ดูก็คือ ไม่มีโครเมียมเลยครับ หลายคนก็บอกว่าอ้าวก็โลโก้ Honda ไงโครเมียม ใช่ครับ ที่ผ่านมาโลโก้ Honda มันคือโครเมียม แต่ถ้าเป็นตัวกระจังหน้าที่ผ่านมาตั้งแต่ Honda Civic อี เค หรือตาโตมันจะมีโครเมียมอยู่ ยาวไปถึงรุ่นที่แล้ว มันจะต้องมีโครเมียมอะไรให้เห็นสักจุด แต่งวดนี้มันจะเป็นด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำราวกับว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนกันชนหน้านั้นที่ผ่านมา Honda Civic Sedan กับ Hatchback รูปทรงกันชนจะต่างกันขึ้นรูปให้ รุ่นซีดานจะเป็นแบบนี้ รุ่น Hatchback จะเป็นแบบนี้อ่าแต่รุ่นปัจจุบันไม่ว่าซื้อรุ่นไหนคุณจะได้กันชนเหมือนกันหมดเลย ก็คืออย่างที่เห็นเนี้ยมันจะเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ แล้วก็มีเส้นเชื่อมกับช่องดักลม อันนี้ครับที่ดูว่าจะลดต้นทุน แต่มองในแง่ดีก็คือไม่ต้องเสียเวลาแปลงกันชน ขอกระซิบหน่อยว่ารุ่นที่แล้วนั้นกันชนหน้ารุ่นซีดานกับแฮชแบ็กมันใส่ด้วยกันได้ แต่เนื่องจากจะให้ character รถนั้นมันชัดเจนก็เลยต้องทำกันชนสองแบบเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างนั้นดีไซน์จากอนุรักษ์นิยมคล้ายเดิมมากเลยจะต่างแค่รูปทรงกระจกมองข้างใหม่ที่งวดนี้มันจะแปะกับเสาประตูแล้วก็มีไฟเลี้ยวเล็กอยู่ข้างบนและสังเกตแนวกระจกดีๆ มันจะมีการตวัดอยู่ตรงประตูหลังให้ดูแตกต่างขึ้น ส่วนคิ้วโครเมียมนั้นยังคงอยู่ส่วนบนเหมือนเดิม
อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแก้มข้าง ในรุ่นเดิมนั้นจะมีไฟหรี่ตรงแก้มข้างมาให้ แม้ว่าจะขายนอกทวีปอเมริกาเหนือ ก็ให้ไฟหรี่ก้อนนี้มา แต่งวดนี้ถูกตัดออกเพราะไปรวมกับไฟหน้าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นั้น
ส่วนด้านท้ายนั้นแรงบันดาลใจน่าจะมาจาก Accord นั่นแหละ แต่ใครจะบอกว่าดีไซน์มันก็ Yaris Ativ มันก็ไม่เชิงนะ ตัวว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับ Ativ เท่าไหร่ เพราะค่าของ Yaris Ativ มันจะแอบคล้ายกับ Hyundai Elantra หรือ Avante รุ่นปี สองพันสิบสอง นั่นแหละ ไฟท้ายงวดนี้มันจะเป็น แอล อี ดี จากเดิมที่เป็นตัว C คราวนี้จะเป็นตัว L คว่ำและที่สำคัญมันดูเชื่อมกันอย่างลงตัวด้วยนะที่ผ่านมาจะเป็นแบบทำกรอบไฟท้ายไปโอเคแล้วพอจะลากหน่อยอ้าวมันลากไม่สุดนะ อันนี้มันก็แปลกๆอยู่ ส่วนแผงทับทิมนั้นก็ทำเป็นส่วนหนึ่งของกันชนลักษณะเดียวกับ Accord เลย ส่วนเสาอากาศนั้นก็เป็นแบบครีบปลาแต่มือบ้านเราจะได้ทุกรุ่นหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดรุ่น อาร์ เอส จะได้เสาครีบปลานะ ส่วนรุ่นที่เหลือจะเป็นฝังในกระจกหลัง รอดูแล้วกันว่าจะได้ทุกรุ่นไหม ลายล้อ รุ่นเริ่มต้นจะได้ล้อฝาครอบ สิบหก นิ้ว ห้า ก้าน ลายกลีบดอกไม้ อันนี้บ้านเราไม่ได้อยู่แล้วละครับ ส่วนรุ่น อี เอ็กซ์ จะได้ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ห้า ก้านลายกลีบดอกไม้เหมือนกัน อันนี้แหละเวอร์ชันบ้านเราโอกาสได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วนรุ่นแต่งสปอร์ตทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น touring จะได้ล้อ สิบแปด นิ้ว แต่ลายมันจะต่างกัน ของรุ่นสปอร์ตจะเป็น ห้า ก้านคู่เหมือนกัน แต่ก้านจะเรียวยาวกว่าปกติและเป็นสี two-tone ด้วย ส่วนรุ่น touring นั้นก็จะมาแบบตัว Y สลับกับ ห้า ก้าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสองรุ่นนั้นจะได้แบบล้อสีดำสนิท ห้า ก้านเหมือนกัน แต่ถ้าให้เดานะ บ้านเราน่าจะได้ล้อเดียวกับลายของรุ่น touring นั่นแหละครับ แต่ของจริงเป็นยังไง เดี๋ยวรอวันเปิดตัวกันใจเย็นๆ เกือบลืมไปสำหรับรุ่นแฮชแบ็กนะครับ ด้านหน้ามันจะเหมือนกันใช่ไหม แต่ด้านข้างนั้นสิ่งที่เห็นก็คือ ท้ายมันจะลาดอย่างชัดเจนเลยจนดูแบบรถเป็น grand touring และกรอบประตูต่างๆ มันก็จะดูใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นซีดาน ส่วนด้านท้ายนั้น นี่มันเกียร์สติงเงอร์เปล่า โอ้ยไม่ใช่อะครับการต่อยอดดีไซน์จากรุ่นเดิมเกตให้ดีนะครับ ไฟท้ายมันจะคงเอกลักษณ์จากรุ่นที่แล้วอยู่ เพิ่มเนื้อที่ไฟท้ายบริเวณฝากระโปรงท้ายด้วย เดิมนั้นไฟท้ายทั้งหมดมันจะกองอยู่ที่ส่วนตัวถัง พร้อมเส้นคาดข้างบน อันนี้ที่ผมชอบก็คือว่ามันจะรวมไฟเบรกตรงที่สามไว้ตรงกลางด้วย ซึ่งเป็นดีไซน์ที่อยากให้มีมานานแล้ว เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดต้นทุนได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็มันเพิ่มความสวยงามของตัวรถได้ดีนักแล แต่ที่แน่ๆ เอกลักษณ์ของ Honda Civic ถูกลดทอนจากรุ่นที่แล้ว สอง จุด จุดแรก สปอยเลอร์หลัง ของเดิมมันจะมีอยู่ สอง ส่วนก็คือบนหลังคา แล้วก็ตรงกลาง คนนี้จะมีแค่ตรงกลางอย่างเดียว เอ้ยจุดหนึ่งท่อไอเสีย รุ่นที่แล้วเป็นท่อออกกลางที่หลายๆคนวอนกับมันมาก แต่ตอนนี้ท่อมันจะแยกซ้ายขวาเสริมด้วยโครเมียม ถามว่าดูดีไหมมันก็ดูดี แต่ถ้าใครซีเรียสกับเอกลักษณ์เล็กๆนั้น อาจจะไม่โอเคเสียเท่าไหร่นะครับ มิติตัวถังภายนอก สิ่งที่แตกต่างระหว่างรุ่นซีดานกับรุ่นแฮชแบ็กก็คือ ความยาวภายนอกนั่นเอง รุ่นแฮชแบ็กจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนรุ่นซีดานจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ที่เหลือมันก็เหมือนเดิมนะครับ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร สีตัวรถในเวอร์ชันอเมริกาจะมีให้เลือก แปด สีดังนี้ สีแดง Daylight Red อันนี้คุ้นเคยมาจาก Civic รุ่นก่อน Minor Change ตัวที่แล้ว สีน้ำเงิน Aegean Blue โทนสีมันเป็นในโทนเดียวกับ Honda City Hatchback อี เอช อี วี สีดำ Crystal Black Pearl อันนี้บ้านเราก็คุ้นเคยกันอยู่ สีเงิน Lunar Silver Metallic สีดำ Meteor Grey สีฟ้า Morning Mist Metallic อันนี้ก็ให้ลองนึกถึงสมัย Honda รุ่นปี สองพันสาม ดูที่จะนิยมสีฟ้ารุ่นโทนนี้มาก แต่จะใช้ชื่อว่าสีฟ้า Ice Blue สีขาว Platinum White Pearl และสีเทานม Sonic Grey Pearl ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นรุ่นแฮชแบ็กจะมีด้วยกัน ห้า สีก็คือสีขาวมุก Platinum White Pearl สีดำ Crystal Black Metallic สีเทา Sonic Grey Pearl สีน้ำเงิน Premium Crystal Blue Metallic และสีแดง Premium Crystal Red Metallic ตั้งชื่อง่ายดีเนาะ ส่วนภายในนั้นหลายคนมองว่ามันดูน่าเบื่อขึ้น มันดูไม่ตื่นตาเหมือนรุ่นที่ผ่านมา ใช่แล้วครับ รุ่นนี้ดีไซน์จะดูเรียบง่ายขึ้น เน้นการใช้งานที่มันง่ายขึ้น ไม่ดูหวือหวาและอวกาศเหมือนรุ่นที่ผ่านมา แต่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรให้หวือหวานะครับ เริ่มจากช่องแอร์กันก่อน หลายคนคุ้นเคยช่องแอร์แบบสลักเลื่อนหมุนกันมาบ้างแล้ว แต่ของ Honda Civic โฉมใหม่มาเป็นแบบจอยสติ๊กเลยครับ แต่เป็นจอยที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ไม่รู้ว่าปัดซ้ายปัดขวาได้ไหม เพราะว่ามันจะมีปุ่มหมุนอยู่ของมันอยู่ แอร์ช่องแอร์แบบนั้นโอ้โหรูเพียบเลย ซึ่งเล่นเอางงว่าแล้วช่องแอร์อยู่ไหน แล้วมันจะออกทั้งแผงเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ชุดเครื่องเสียงเป็นแบบจอสัมผัสตามสมัยนิยม แน่นอนว่าเครื่องเล่นซีดีตัดไปแล้วครับ ส่วนจอสัมผัสงวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นชัดเจน มันจะมีให้เลือกทั้งขนาด เจ็ด นิ้ว และ เก้า นิ้ว อัพความละเอียดเป็น เอช ดี รองรับ Navigator Apple CarPlay Android Auto และ Honda Connect ที่จะเชื่อมต่อรถกับมือถือ และปรับเมนูให้เหมือนกับ Accord จี สิบ ก็คือรุ่นปัจจุบันนั่นเอง ส่วนลำโพงนั้นมันจะมาพร้อมกับ Bose สิบสอง ตำแหน่งในรุ่นสูงสุด ส่วนรุ่นที่เหลือล่ะครับ จะได้ลำโพง สี่ หรือ แปด ตำแหน่ง แต่ส่วนบ้านเรานั้นคาดว่าน่าจะได้ แปด ตำแหน่งนั่นแหละครับ เพราะสี่ลำโพงกับรถ C segment ในสมัยนี้นั้นมันก็น้อยไปแล้วเนาะ
ระบบปรับอากาศ แน่นอนว่ามาพร้อมกับแบบอัตโนมัติพร้อมแยกฝั่งคู่หน้า แต่ว่างวดที่แล้วจะเป็นแบบปุ่มล้วนๆ ส่วนจอนั้นจะใช้รวมกับชุดเครื่องเสียง ซึ่งหลายคนมองว่าถ้าเกิดจอแตกขึ้นมาจบเกม โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นแอร์แบบโซนเดียวนั้น บางฟังก์ชันจะไม่มีปุ่มมาให้ก็ต้องไปปรับที่จออย่างเดียว แต่ถ้าจอรวนขึ้นมาคือจบเกม งวดนี้ก็เลยทำปุ่มแยกออกมา ดีไซน์ก็คล้ายกับ Accord นั่นแหละครับ ซึ่งใช้ง่ายขึ้นและเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่มากขึ้นนั่นเอง
ส่วนด้านล่างนั้นจะเป็นช่องสารพัดชาร์จ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ และก็ชาร์จไร้สาย ใครจะชาร์จแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบ คันเกียร์นั้นตอนแรกมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม งวดนี้จะโน้มเข้าหาคนขับมากขึ้น และรวมบรรดาสวิตช์ต่างๆไว้เยอะ ทั้งสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่ อ้าวแจ้งว่าเดี๋ยวนี้ปุ่ม Econ มันไม่มีแล้ว ก็ต้องไปเปลี่ยนโหมดการขับขี่ทั้งโหมดธรรมดา Econ และเพิ่มโหมดสปอร์ตมาด้วย ปุ่มเปิดปิด Idling Stop ซึ่งมาเราไม่รู้จะได้หรือเปล่า และเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮโดยมีที่วางแก้วนั้นอยู่ฝั่งผู้โดยสาร จากเดิมจะอยู่ตรงคอนโซลกลางเชื่อมกับที่พักแขน และตัวที่พักแขนเองนั้นก็มาในรูปแบบที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ เดิมจะราบเรียบไปกับคอนโซลกลางที่งวดนี้มันจะยกขึ้นมาหน่อย คาดว่าน่าจะทำให้วางแขนได้สะดวก มาตรวัดตั้งแต่รุ่นตัวถัง Civic เอฟ ดี มาเนี่ย ความล้ำมันจะค่อยๆ ลดลง จะเป็นแบบ สอง ชั้น ดีไซน์โคตรล้ำเลย พอมันเป็น เอฟ บี ปุ๊บ ดีไซน์มันจะลดความล้ำลงมาแต่ยังคง สอง ชั้นเหมือนเดิม พอมันเป็น เอฟ ซี ปุ๊บ มันจะเป็นแบบก้อนเดียวละ แต่กราฟิกของมันอ่ะ มันทำให้ดูล้ำขึ้น แต่งวดนี้มันเป็นแบบจอสมบูรณ์แบบไปแหละ แต่กราฟิกนั้นก็ชวนให้นึกถึง Honda อี เอช อี วี อันนี้ไม่จำกัดแค่ City นะ รวมถึง Accord แล้วก็ Insight ในต่างประเทศดีไซน์มันก็จะดูอนุรักษ์นิยมขึ้น แต่อย่างน้อยก็มีกราฟิกที่มันไม่เชยเกินไปอ่ะอ่ะพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน ดีไซน์นั้นดูเรียบร้อยขึ้น แต่ที่ชอบก็คือปุ่มมีการพัฒนาขึ้นชัดเจน จากเดิมมันจะเป็นปุ่มเล็กๆ พลาสติกที่อาจจะดูลดต้นทุนไปหน่อย แต่งวดนี้มันจะเป็นปุ่มที่มันดูน่าใช้งานและน่ากดมากขึ้น มีสลักเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกด้วย เป็นดีไซน์พวงมาลัยที่น่าใช้งานเป็นลำดับต้นๆ ในบรรดา Civic ด้วยกันนั่นแหละครับ ก่อนที่จะไปเบาะนั่งเรามาดูแผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูของ Honda Civic สังเกตดีๆว่าปุ่ม Center Lock นั้นมันจะอยู่ตรงกลางเหมือนกับรถยนต์สมัยก่อนเลยอะรวมถึงมือจับประตูที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่ด้วยวัสดุเองก็ทำให้โทนของแผงประตูทั้งหมดนั้นดูดีขึ้น พร้อมกับตกแต่งด้วยสีดำเงา ส่วนบรรดาสวิตช์นั้นก็เสริมให้มันหรูหราขึ้นออกมาหน่อยเมื่อดูจากรูปแล้วสังเกตดีๆว่ากระจกไฟฟ้านั้นอัตโนมัติเพียงแค่คู่หน้าเหมือนเดิม แต่ชดเชยมาให้ด้วย Central Lock ทั้งคนขับและผู้โดยสาร เท่าที่ดูสเปคของเวอร์ชันอเมริกา เหมือนจะสามารถถอดกล่องเล็กๆ เพื่อนำไปทิ้งได้อีกด้วย โอ้ เป็นออปชันที่หลายๆคนงงว่ามีมีแบบนี้ด้วยเหรอ แต่มันก็มีไปแล้วนะครับ บนหลังคาก็จะมาพร้อมไฟอ่านแผนที่แบบ แอล อี ดี พร้อมกล่องใส่แว่นตาที่ยังคงมีให้อยู่ ส่วนแผงบังแดดนั้น ในรุ่นนี้ให้ไฟแต่งหน้ามาแล้วด้วย แต่บ้านเรานั้นจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็รอดูกันอีกทีนึง อย่าตัดเลยนะครับ ไอ เอช อาร์ วี เขา
ส่วน moonroof นั้นก็มาให้ตามระเบียบ แต่เมืองไทยนั้นจะได้ไหม ยังไม่ยืนยัน เพราะคู่แข่งนั้นรุ่นที่ให้มาก็คือ Mazda สาม และเป็นรุ่นพิเศษเท่านั้น
เบาะนั่งนะครับ คู่หน้าจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แต่ทิศทางการปรับมันจะไม่เหมือนกัน ของคนขับปรับได้ แปด ทิศทาง ของผู้โดยสารปรับได้ สี่ ทิศทาง และมีเบาะหนังมาให้ ส่วนที่เหลือจะได้เบาะผ้า ซึ่งเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ในบ้านเรานั้นโอกาสได้หนังทุกรุ่นมันก็มี ส่วนเบาะหลังนั้น มันจะมีทั้งแบบพับได้ หกสิบ สี่สิบ พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้ว กับเบาะนั่งแบบติดตายที่ไม่สามารถพับได้ ไม่มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว และพนักพิงก็ยังปรับไม่ได้ด้วย ซึ่งเบาะหลังไม่สามารถปรับพนักพิงได้นั้น ในปัจจุบันก็มีแค่อันติส แต่ของอันติสนั้น ถ้าไม่ใช่รุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร ก็สามารถปรับได้ตามปกติ มีที่พักแขนพร้อม แต่บ้านเรานั้นที่ผ่านมา Honda Civic มันจะมีเบาะนั่งไม่สามารถพับได้ แต่มีที่พักแขนและที่วางแก้ว ซึ่งต้องคอยดูว่า Honda จะยอมใส่เบาะหลังพับได้ หรือจะเอาเบาะนั่งที่สเปคมาจากรุ่นเริ่มต้นที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยมาใส่ให้หรือไม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนแอร์หลังนั้นคาดว่าน่าจะมีให้ เพราะว่าคู่แข่งนั้นก็มีมาให้แล้วนะ ถ้าไม่มีก็อาจจะโดนค่อนขอนบ้างก็ได้ เอาเถอะ แค่ลำพังพนักพิงศีรษะมีแค่สองตำแหน่ง ก็โดนว่าลดต้นทุนไปเรียบร้อยแล้ว ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ Honda Civic Hatchback นั้น จะมาพร้อมกับแผงปิดสัมภาระที่ยกมาจากรุ่นที่แล้วพอดีเลย ก็คือสามารถเลื่อนจากซ้ายไปขวาได้ ส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของรุ่นซีดานนั้นจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า ลิตร มาถึงขุมพลังกันบ้าง ในตลาดโลกจะมีให้เลือกถึง สอง เครื่องยนต์ด้วยกันก็คือ หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร i-VTEC หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยกันอย่างดีในรุ่นที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ในเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนั้น เบื้องต้นจะสงวนเฉพาะตลาดอเมริกาเหนือเท่านั้น และประเทศไทยล่ะจริงอยู่ว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรของ Honda Civic นั้น เครื่องยนต์มหาชน เพราะว่ามันทำอัตราเร่งนะอัตราสิ้นเปลืองได้น่าพอใจทุกครั้งที่เปลี่ยนโฉม แต่จะได้มามีบทบาทหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเห็นรถรุ่นไหนที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกันมาถึง สี่ ตัวถัง ต่อให้เป็น Toyota ที่ขากักก็เหอะ และเครื่องยนต์เทอร์โบนั้นจะเป็นเครื่องยนต์หลักที่จะบุกตลาดทั่วโลก ส่วนทำไมไม่มีเครื่องยนต์ไฮบริดนั้น จริงๆแล้วมีแผนที่จะทำเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ แต่ต้องรอไปถึง สองพันยี่สิบสอง ก่อน คาดเดานะ ทุกวันนี้ Honda มี Insight ซึ่ง Honda Insight ที่ขายอยู่ปัจจุบันนั้น มันก็คือ Honda Civic ใส่ไฮบริดแล้วก็มาอัพการตกแต่งให้มันหรูขึ้น และยอดขายก็แป๊กขึ้นด้วยเช่นกัน งานวิศวกรรม ด้านหน้าใช้ช่วงล่าง MacPherson Strut ส่วนด้านหลังนั้นจะใช้แบบอิสระ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลัง ส่วนพวงมาลัยจะเป็นแบบ power ไฟฟ้า และมีอัตราทดแปรผันมาให้ด้วย ระบบเบรกแน่นอนครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อสำหรับระบบความปลอดภัยนั้นเราจะพูดถึงส่วนที่มันอัปเกรดจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงครบทุกอย่างแล้วมันอาจจะฟังแล้วเบื่อกันพอดี นอกจาก Honda Sensing Honda Sensing สิ่งที่อัปเกรดก็คือสามารถช่วยเหลือในการขับขี่ในสถานการณ์รถติดได้ Traffic Jam Assist พร้อมระบบอ่านป้ายจราจร Traffic Sign Recognition System ส่วนระบบเตือนมุมอับนั้นกล้องด้านข้าง Honda Lane Watch ถูกถอดทิ้งออกไปแล้ว แทนด้วยระบบเตือนด้านข้าง Blind Spot Monitoring พร้อมระบบเตือนถอยด้านหลัง Rear Cross Traffic Monitoring ส่วนเบาะหลังนั้นจะเตือนเมื่อลืมของไว้ข้างหลังเบาะ อันนี้เป็นออปชันที่รถอเมริกาทุกรุ่นจะมีมาให้ รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติในความเร็วต่ำอีกด้วย กล้องมองภาพ คราวนี้จะให้แบบรอบทิศทางมาทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ รวมถึงถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง จากเดิมจะมีอยู่แค่ หก ตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งบ้านเรานั้นจะใช้ออปชันนี้งัดกับอันติสหรือไม่ อันนี้ก็รอดูกัน นอกนั้นออปชันก็ยังมีมาจากรุ่นเดิมทั้ง Honda Sensing ที่รองรับเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมป้องกันการตกถนน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำ Adaptive Cruise Control รุ่นย่อยของ Honda Civic นั้น ทั้งรุ่นซีดานและ Hatchback จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยก็คือ แอล เอ็กซ์ เริ่มต้น Sport แต่งหนักขึ้นมาหน่อย อี เอ็กซ์ แต่งหรู และ Touring ท็อปสุดๆ ส่วนประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีแค่ Civic Hatchback เท่านั้น จะมีรุ่นย่อย แอล เอ็กซ์ และ อี เอ็กซ์ สำหรับราคานั้น เดี๋ยวขึ้นมาบนหน้าจอให้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจไป ราคาของประเทศอเมริกาจะถูกกว่าที่ประเทศไทยเสมอ เพราะเรื่องการตกแต่งและกำแพงภาษีหลายๆอย่าง สำหรับประเทศไทยนั้น รุ่นซีดานมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รุ่นย่อยนั้นจะมาแบบไหนก็ไม่เดาไม่ได้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้จะมีอยู่สี่รุ่นย่อยก็คือ E อี แอล Turbo และ Turbo อาร์ เอส รุ่นที่คาดว่าไม่น่าจะได้ไปต่อก็คือรุ่น Turbo เพราะว่าความนิยมของรุ่นนี้นั้นต่ำมากๆ โดยลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เล่นรุ่น อี แอล ก็จะไปเล่นรุ่น อาร์ เอส เลย ส่วน สาม รุ่นที่เหลือที่คาดว่าน่าจะได้ไปต่อก็คือรุ่น Turbo อาร์ เอส สำหรับเป็นรุ่น flagship ของ Civic รุ่น อี แอล รุ่นประชานิยม และรุ่น E สำหรับคนที่อยากได้ Civic แต่งบมันมีจำกัด ส่วนสีตัวถังนั้นคาดว่าน่าจะมาพร้อมกับสีสดๆ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สี ไม่สีน้ำเงินก็สีแดง แต่ที่แน่ๆขาวดำเงินเทาอาจจะมาให้เลือกตามเคย ส่วนเครื่องยนต์นั้นเดี๋ยวดูก่อนว่า หนึ่งจุดแปด อาจจะได้ไปต่อหรือไม่ แต่ที่แน่เทอร์โบได้ไปต่อแน่นอนไหนก็มีโอกาสจะใช้แล้วต้องใช้ให้คุ้ม ซึ่งจะเปิดตัวเมื่อไหร่นั้นต้องรอดูอีกทีหนึ่งมาพร้อมกับชื่อสำหรับโฆษณาว่า The Civic แน่นอน
สำหรับรุ่นแฮชแบ็กนั้น คาดว่าจะตามมาในภายหลัง เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมารุ่นย่อยเดียว หรืออาจจะมาสองรุ่นย่อยเพื่อทำราคาก็เป็นได้ ซึ่งรุ่นที่ผ่านมานั้นยอดขายอาจจะสู้รุ่นซีดานไม่ได้ แต่เสียงตอบรับกลับดีกว่าที่คิด
ครับ นี่คือรายละเอียดของ Honda Civic ที่จะให้รู้ก่อนเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย